ต้น มี2เตียง
ทะเบียนมีรูปอะไร
วิวต้นทุเรียนอย่างนี้เลย เรากำลังจะไปวัดพลวง จากที่พักก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ที่จอดรถวัดพลวง เลี้ยวขวา ที่จอดรถโรงเรียนเลี้ยวซ้าย เราควรไปที่จอดรถไหนอะ อุ้ยทุเรียน
ที่เรานั้นจะได้เอาไปใช้
อ๋อที่เราเห็นช่อๆมะปราง
ทั้งปัจจุบันและในอนาคตเนาะ
เนี่ยมะปรางสละไง
มันก็เป็นสิ่งที่ไม่บูชาคุณพระรัตนตรัยครับ
ของกินเยอะอยู่
ขอนั้นได้สร้างบ้านหลังใหญ่หลังเดียวกัน
คอยบูชาพระพุทธบาท โอนได้ไหม
ตรงจุดซื้อตั๋วเขาไม่โอนไม่รับโอนนะเขารับแต่เงินสด แล้วก็ตอนนี้กำลังหาตู้ ATM อยู่
ในที่สุด
ในที่สุดเราก็ได้400มาแล้ว โดยการซื้อหวย
ยินดีต้อนรับเบอร์36ยินดีต้อนรับทุกเบอร์ ได้ผลเอานักบุญผู้แสวงบุญเบอร์34ยิน ท่านใดใจกล้าศรัทธาแรง บริจาค 5 กระสอบ เราขอเพียงอย่างเดียวนะ ถ้าเราประสบผลสำเร็จแล้ว
เมื่อกี้ถ่ายตรง
เราค่อยมาใหม่ เราขอใหม่อีก ฉะนั้นหนึ่งคำขอ หนึ่งความสำเร็จให้พี่น้อง
มีการถ่ายเน็ต
ผู้แสวงบุญทุกคน
ที่สอง
ทุกจังหวัดที่มาได้จำไว้ หนึ่งคำขอ หนึ่งความสำเร็จ แล้วเรามาใหม่
สำหรับไม่ไหว ขาละ800
กุ้งด้วยนะ ขาใหญ่ไหมมีอยู่ เรา เจ็ดแปดเก้า ขาห้าแล้ว ไป
ลุย
ลงไหมนะ
ลงดิ
ศาสนาพุทธเด่นที่สุด มัน ฝากสตังค์ขอให้ประสบความสำเร็จ
นั่งภาวนาหายใจเข้าหายใจออก เป็นการตั้งสติ ทำจิตของเราให้สงบ นั่งสมาธิภาวนา เป็นการตั้งความใจเราให้ คุณที่ภูมิใจ ถ้าเราไม่เคยทำบางครั้งเนี่ย
ต่อแต่นี้เป็นแผนที่ที่จะให้เธอพบความสำเร็จผลอันดับแรก เธอเอาเหรียญเอาแบงค์อะไรออกมาเอาลงไปวางนะครับแปะแล้วก็อธิษฐานรอยฝ่าพระบาทมีรอยเล็กรอยใหญ่รอยไหนก็ได้บุญเท่ากันนะครับสองไปน้อมนบซบหน้าที่หินลูกบาศก์หรือมงกุฎพุทธเจ้าโน้นนะครับปิดทองหนึ่งแผ่นบอกที่ทุกโศกโรคภัยทุกอย่างขอพรให้เป็นให้ตรงกับที่รอยฝ่าพระบาทนั่นจุดที่สอง
ดีๆนะลูกเอ้ย
จุดที่สามองค์พระปฏิมากรหรือพระพุทธรูปนะครับตรงโน้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้นั่นจุดที่สาม จุดที่สี่นะครับกรอบปูนเล็กๆนี่คือหยาดพระโลหิตนะครับใครเป็นโรคมะเร็งปีกมดลูกปากมดลูกเต้านมรังไข่หรือว่าจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับระยะ3ระยะ4เขาทำอย่างนี้แล้วกลับไปหายนะครับก็คือว่าปิดทองรอยไหนก็ได้มี1 2 3นะครับหยาดโลหิตมี3หยาดปิดแล้วก็เอามือกอบทาลงกอบทาลง3ครั้งนั่นจุดที่4นะครับและตรงนี้ครับก่อนที่เป็นจุดสุดท้ายและเพิ่มบุญของท่านเพิ่มบุญให้แก่มือนะก็คือรอยพระหัตถ์พระพุทธเจ้าตรงนี้นะครับปิดทองหนึ่งแผ่นเอามือแปะอย่างนี้แล้วอธิษฐานให้เงินแสนเข้าธนาคารเงินล้านเข้าบัญชีนะครับ
ทางไปผ้าแดง 200 เมตรสุดท้ายแล้วค่ะ ใช้เวลาขึ้น เราขึ้นตอนกี่โมง
5 โมง
5 โมง
5 โมง
6 7 8 9 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเป๊ะๆไปหาอะไรกินกันได้เดี๋ยว ตอนเช้าอากาศดี นอนท่ามกลางสวนผลไม้
เอาไหน
130
เอาอันนี้ครับ
อ๋อล่าง180
130
อันนี้คืออะไรอะคะ ไข่หมูไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกเอาไหม
เออลอง
ขายยังไงคะห่อละ20 อ๋อ
นี่ใส่เนี่ย
เอากี่ห่อ
เอาสักห่อสักห่อสักห่อ
สองห่อ ขายมีของกินหมดเลยนะผลไม้ก็มีผลไม้ ร้านน้ำ น้ำมะปี๊ดก็มีส้มตำนี่ไก่ย่าง ลูกชิ้น น้ำทะเลเขาก็ใสสะอาดอยู่นะ นี่แคมปิ้ง ริมชายหาดและน้องหมาเฝ้าอยู่หนึ่งตัว เด็กๆก็เล่นน้ำ เราเลี่ยงเมืองกันสุดๆอ่ะ นี่ทางไปได้ เราอยากไปอ่าวคุ้งกระเบน เจ้า Google Map เขาก็จะพามาทางนี้ น่าจะเป็นบ่อปูบ่อกุ้งอะเนาะ ลมแรงดีนะที่นี่
ติดทะเลอะ
เออ ปลูกใบตองไม่ได้เนี่ยแตกหมด
เออ
ทางไหนทางไหน อย่าบอกนะว่าถึงแล้วอะ อะไรคืออ่าวคุ้งกระเบน ว่าไปที่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้แล้วมันกลับแล้วลูก อะไรคืออ่าวคุ้งกระเบนน่ะ ไปทางนู้นเหรอ
เออต้องไป
ที่ชาวบ้านเขาปะเนี่ย
ผ่านแล้ว
ที่ส่วนบุคคลเขาปะเนี่ย นี่ไง นี่อ๋อ นี่ไงลุง มันเป็น ศูนย์พัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยทางเดิน ศึกษาธรรมชาติ แล้วมันไม่มีป้ายอะไรใดบอกเลยเหรอ คุ้งกระเบนเนี่ยแล้วศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน
อืม
เออ
อ๋อรู้แล้ว
จอดรถหน่อย
นี่อ๋อเนี่ยนึกออกแล้ว ที่เมื่อก่อนเรามาไง
ฮะ
เราเข้ามาตรงนั้นน่ะแล้วคนเขาเดินเท้ามาดูธรรมชาติกันตรงนี้ไง
อ่า อ๋อเออแต่เราอ่ะไม่ได้เข้ามา
เออเรารถใหญ่มาเลย
เออ
ถ้าเลี้ยวนี่ไปก็เจอที่พักกันแล้ว
อืม เราก็จะไปเลียบหาด
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วไอซี
อ๋อ
ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่คนเยอะๆเข้ามานั่งกันเนี่ยจะโดนไปดูไหม
มันคือหาดอะไรแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ไงคุ้งกระเบนไง
ผมก็ไประวังรถได้ลูกระวังรถ
เอา ที่เราเข้ามาแล้วไม่มีที่จอดนะ มันจะเป็นวงกลมเนี่ยอย่างเงี้ยที่คนจะชอบเล่นน้ำกันเงี้ย
หาดแหลมเสด็จ อ๋อโอเคมีวัดแหลมเสด็จ
คราวแล้วเรามาตอนปีใหม่วะ
เนี่ยหาดแหลมเสด็จแล้วก็มีสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ
นี่ที่จอดตรงนี้ไงแล้วก็
อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ร่มหน่อยหาดแหลมเสด็จ
นี่เขาทำมาปิกนิกกันนี่
โอเค แต่เมื่อกี้ก็คือศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนเราก็ตกใจว่าเราอะมาที่ไหน
ร้อนเนี่ย
เราก็กลัวเลยทีเดียว
น้ำขึ้นเล่นน้ำไม่ได้
แต่ก็เขาให้ระวังลิงนะแถวเนี้ย เห็นป้ายให้ระวังลิงแย่งของกินอะ
ไหนวะ
ไม่รู้สิ มีจุดแคมป์ไฟด้วย
นี่แคมปิ้งได้มั้ง หมดเดี๋ยวไม่มีอะไร
บรรยากาศ
นี่ก็นั่งอย่างเงี้ยแล้วนั่งเงี้ย
อ่า นักท่องเที่ยวก็นั่งอยู่ข้างล่างนั่งปิกนิก
เออ
ตำแหลกส้มตำ อาหารไก่แดง ของเล่นต่างๆ ลอตเตอรี่ก็มี ส้มโอก็ได้นะเนี่ยโอ้ของแห้ง ตลอดแนว กาแฟโรงเตี๊ยมกาแฟสด ชายหาดแหลมเสด็จนะคะ เอาวนให้ดูหนึ่งรอบ
นี่เราออกไปที่
นี่นะที่พักคืนที่สอง บ้านสุดขอบฟ้า
ไปให้สุดและหยุดที่เธอ
บ้านสุดขอบฟ้าเข้าซอยนี้เลยซอยสะพานปลา คราวที่แล้วมา survey แล้วรอบหนึ่ง เห็นบ้านพักติดทะเลแล้วก็ใกล้สะพานปลาที่มีขายอาหารทะเลเราก็เลยเล็งไว้แล้ว
แต่ไม่ซื้อนี่
อะไรนะ
แต่ไม่ซื้อนี่
แต่ไม่ <laughs> ได้ซื้ออาหารทะเลที่นี่เพราะอะไรเพราะเรากลัวมันไม่มีไงกลัวมันขายแต่เช้า
ขายแต่ขายแปลก
เราก็เลยเดี๋ยวกลัวไม่มีอาหารทะเลกิน ได้ซื้อไปแล้ว ก็เดี๋ยวถ้ายังไงมาเดินเล่น ซื้อเพิ่มได้ เนี่ยรีสอร์ทที่พักก็มีเยอะนะ เนี่ยใกล้ๆเลยร้านอาหาร
นี่
นี่ร้านอาหารบ้านชมทะเล เจ๊อึ่งซีฟู้ด จะถึงแล้วข้างหน้าเป็นสะพานปลา ในด้านขวามือเป็นบ้านสุดขอบฟ้า
ไหนวะเข้าไหนวะ
เข้าที่ใดเนาะ ข้างหน้าไหม ถึงแล้วถึงแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ว้าวลมลื่นเห็นไหม นี่หน้าทะเลหน้าทะเล โอเค เดี๋ยวขอไปติดต่อบ้านพักก่อน บ้านสุดขอบฟ้าห้อง 1B เตียงนอนมีแอร์ ทีวี ราวตากผ้าอ้าวมีผู้ชายอยู่ในห้องน้ำ <laughs> นี่จากหน้า จากห้องนอนเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่ใกล้ทะเลสุดๆมองตรงไปตรงนั้นคือสะพานปลาเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยเดินไปประมาณ 3-4 ก้าวก็จะถึงร้านขายอาหารทะเลสดๆแล้วค่ะ นี่ต ย่างมาแล้วค่ะ เตาย่าง standby แอบดูคนเดิน อยู่กลางทะเล ตรงนี้มันตื้นน่ะ นู่นนู่นเห็นอยู่ตรงนู่น
ตกปลาเลยเดี๋ยว
นู่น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 ตรงนู้นไหม ตรงนี้นี่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยมีคนเล่นน้ำอยู่ มันตื้นมากเลยเมื่อกี้เขายืน
มันเป็นแอ่งนะ
ตรงนั้นน่ะ คือบ้านนี้ก็พระอาทิตย์ตกหน้าบ้านเลย นี่ ชิวๆ เดี๋ยวเย็นแล้วค่อยปิ้งย่างกัน
เดี๋ยวเดินดูเขาตกปลา
เดี๋ยวเดินไปดูเขาตกปลาก่อน แหมผู้ชายคนนี้ก็ส่องทั้งวัน
ชอบส่อง
ชอบส่อง
แอบส่องชาวบ้าน
ดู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 เขาไปเล่นคลื่นตรงนู่นนะ
โอ้มีหอยหวานด้วย
อ่านแล้ววัวอ่านตัวไหนวะ เฮ้ยหอยนี่ มีหอยด้วยอ่ะ หอยโลอะไรคะ 180 180
โอ้คลาสสิกไปเลย น้ำใสเหนียว
พอปิดประตูบ้านก็ลงทะเลเลย โอ้โหใกล้สุดๆน้องหมา หมาทะเล แง่ปูน้อย ตัวจิ๊บหนึ่งไว้ปล่อยไปสงสารน้อง โอ้บรรยากาศชิลมากเลยตอนเย็น น้ำจิ้มพริกเกลือ มาแล้วหอยหวาน หอยหวานโลละ180กุ้งหัวไข่โลละ290
แก้ว
เอ้ย กุ้งหัวแก้วโลละ290แล้วก็ข้าวผัดปูจานใหญ่150 บาท สั่งนี่แหละร้านแถวแถวที่พัก แล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ด ทำเองจ้ะ ฝีมือคุณลุง ไป ได้เวลาแล้ว
อะไรกันนี้ โอเคด่วนเลยเดี๋ยวแบตหมด
เย็นตาโฟปูกั้ง ธรรมดา100ธรรมดา150
พิเศษ200
พิเศษ200อันนี้แบบธรรมดา เจอพี่พิเศษเข้าไป นี่กั้งได้กี่ตัว
3 ตัว
2 ตัว3ตัว เต้าหู้ทอด พริกไทย
นี่นะ
นะ
น้ำมะปีดมะปีดมะปีด